ว่าไงดอกนี้โอ้โหมาสวยฮะว่าไงครับผมมาอีกครับผมโอ้โห เยอะ free spin 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวฮะ โอ้โห9 ตัวฮะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับครับ ผมวันนี้นะครับผมอาณาจักรจูราสสิกนะครับผมวันนี้เราไปขโมยไข่มังกรดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยสะอึกเลย มาฮะ scatter มาลุ้น scatter free spin ไปก่อน1 บาทฮะล่อมันก่อนล่อมันก่อนวันนี้เอาทุน โอ้ยเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย มา1 บาทฮะ free spin มาเซฟดูก่อนฮะว่าจะเข้าไหมเอ่ย ไม่เข้านะฮะคูณไปเรื่อยๆนะเกมนี้น่าเล่นเหมือนกันนะ แต่ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม เป็นเทคนิคส่วนตัวฮะ ใครที่เล่นได้ก็ว่าดีฮะใครที่เล่นเสียก็ ด่ากันไปฮะ เอ้ยไม่แตกว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรฮะทุน 1,000 บาทครับผมมาดูกันสิ ว่าจะแตกไหมเอ่ย ซื้อ free spin ไป1 บาทนะฮะ แม่70 กว่าบาทนะฮะ9ฟรีฮะหมุนได้5 บาทนะฮะขาดทุนครับผมมาไม่เป็นไร เพิ่มไป10 บาทดีกว่า ไม่พอฮะไม่ใช่10 บาทนะฮะเมื่อกี้20เอ้ยผิด มาซื้อ scatter ฮะ ว่าไงดอกนี้โอ้โหมาสวยฮะว่าไงครับผมมาอีกครับผมโอ้โห เยอะฮะ free spin 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวฮะ โอ้โห9 ตัวฮะ โอ้โห18 free spin นะฮะ มาเริ่มดันว้าวฮะโอ้โหอย่างดีฮะเพิ่มมาเป็น29แล้วฮะ โอ้ยเป็นไรเนี่ยสะอึก เอาเอเข้าฮะบวกมาอีก2ฮะเป็น20ครับผม สวยฮะโอ้โหคูณ4เข้าไปฮะ ย่อ ลองล่อไปก่อนฮะ1 บาทเมื่อกี้ ไม่คิดเพิ่มมา10 บาทไม่คิดว่ามันจะแจกฮะ18 19 free spin โอ้ spin ไม่ลดครับผมคูณไปเรื่อยๆฮะ ขอให้มันแตกนะครับผม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คนที่ชอบก็ดูฮะดูเป็นตัวอย่างคนที่ไม่ชอบก็ ดูเล่นๆไปครับผม ผมเชื่อว่าคนชอบมีน้อยฮะ ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมแต่ถ้าคนที่สนใจก็ ใต้คอมเมนต์แรกครับ ไม่ชักชวนนะฮะเล่นได้ก็เล่นนะเล่นไม่ได้ก็อย่าเล่นนะ แค่รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผม คูณ15แล้วแต่ไม่แตกเลยโอ้โหกำลังได้114 บาทเองโอ้ โอ้ไม่แตกครับผม ไม่ไหวแล้วฮะโอ้แหม่มมาครับผม โอ้โหเนาะ มาหลอกกูเปล่าเนี่ย คูณ18ครับผม มาครับแหม่มคิง72 บาทครับ10มาเจมา10ต้องลงละโอ้โห10สวยครับผมดอกนี้ แหม่มคิงมาครับผมสวยฮะ378 บาท ได้ฮะได้ฮะนี่9 free spin นะครับผม ได้ทุนขึ้นมาแล้วครับผม มาที่เหลือกำไรฮะ กำไรแล้วอะไรหยุดนะฮะเล่นแบบสั้นๆนะกำไรแล้วหยุดนะฮะ เทคนิคเล็กๆนะกำไรแล้วหยุดมาเล่นใหม่วันหลังนะฮะ มาครับคิงมาเอต้องมาแล้วดอกนี้เอว่าไงโอ้โหเสียดายเอไม่มาครับผม กำไรแล้ว500 บาทครับผม รวมๆฮะประมาณ500 บาท มาครับบวก8ครับผม8 free spin ฮะยังเหลือฮะที่เหลือกำไรหมดฮะดูมันจะแตกไหม10มาครับผม เจต้องมาฮะ ไม่มาฮะโอ้ยขอโทษด้วยครับผมสะอึกนิดนึงฮะ ว่าไงดอกนี้ A J มาครับผม A ต้องลงแล้ว2บวกมาอีกนิดนึงฮะ298 บาท เลิกครับผมจบเกมนี้เลิกฮะได้แล้วเลิกฮะ เล่นใหม่ครั้งหน้าครับผม A สวยครับผมได้มาอีก114 บาท คูณ25ฮะขอได้เต็มๆหน่อยฮะ โอ้โหดอกนี้ฮะ390 บาทฮะมาโยกไป แตกไม่ยับครับผมบวกมาให้อีก2ฮะ ตอนนี้กำไรทั้งหมดรวมไป 1,500 ฮะเอาทุนมา 1,000 บาทพอฮะ จบนี้พอฮะ ไม่แจกครับผม ดอกนี้สวยโอ้โหมาได้ไงฮะ 3,000 กว่าบาทแล้วผมเมื่อกี้ โอ้โห สวยฮะดอกนี้โอ้โหเสียดายแหม่มไม่มา โอ้ยไม่คิดครับผมนึกว่ามันจะไม่แจกนะฮะ แต่ถ้าเดี๋ยวมีสูตรดีๆมาบอกครับผมไม่ยากครับ ล่อมันก่อนล่อมันก่อนกำไรฮะ 4,000 6,000 นะ โอเคครับผมก็ จบกันเพียงพอเท่านี้ฮะกำไรแล้วพอครับผมหยุดฮะ เดี๋ยวไปหักเล่นเกมอื่นดีกว่าครับผม ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
Gentlemen, Performance by Arya Setiadi Remix.
Can we give you?